สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิป ไม้ป่าและพรรณพืชของไทยนะครับ คลิปนี้ก็ เดินผ่าน มาเจอนะครับ ก็เดินผ่านสัมผัสอยู่บ่อยๆนะครับ แค่เห็นลักษณะ เปลือก ที่มัน แตก แบบมากๆนะครับ อายุแก่ๆแต่ลำต้น ตามสภาพ สิ่งแวดล้อมนะครับไม่ค่อยใหญ่ เกิดบนเขา หินนะครับมีแต่หินขึ้นก็ทางลาด ชันลงไปนะครับ ก็ทำให้ต้นนั้นแตกกิ่ง ต่ำๆนะครับคดโค้งงอบิดเบี้ยวไปก็เป็นธรรมชาติ ให้ความสวยงาม ไปอีกแบบนะครับ พามาชม ไม้สกุลจันทร์นะครับสกุลมอรเตียนะครับนั่นก็คือต้น สาธรนะครับชื่อหลักสาธร ชื่อทางไม้ <coughs> แก่นสารก็จะเรียกว่า ไม้กระพี้เขาควายนะครับเพราะว่าลักษณะลาย จะคล้ายๆเช่นนั้นนะครับ เป็นสาธรจำพวกใบออก ไม่เกินเจ็ดใบนะครับ ส่วนมากก็ประมาณ ห้าใบนะครับออก คู่ ตรงกันนะครับ แล้วก็ ปลายใบ เป็นใบเดียวนะครับ สาธรจำพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับผิว โดยเฉพาะด้านใต้นะครับ ผิวจะมีขน แต่ลำต้นนี่ก็จะให้ความสวยงามนะครับ ก็เป็นด่างนะครับ ไม้ไม้หลายสายชนิดก็จะมีด่างสีเทาๆปนนะครับ สาธรก็หนึ่งในนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะ ลำต้นนะครับไม้ก็จะเต็งรังพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับมองไกลๆเพราะว่า หินเยอะนะครับหินเยอะขึ้น ไม่สามารถที่ขึ้นเป็นแนวตรงได้เช่นนี้นะครับ แต่ว่าอายุนี่ไม่ใช่เห็นลำต้นประมาณเท่านี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับอายุ มีแต่สามสิบขึ้นทั้งนั้นนะครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีนะครับเกิดมานานแล้วคือบางทีมันก็แตก โดนไฟเผานะครับไปโตแตกขึ้นมาใหม่อยู่นั่นนะครับแตกหน้าแล้งก็ เกือบตายแต่ไม่ตายนะครับก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับแต่ว่า มักจะสร้างแก่นสาร ไอดีนะครับพี่มักจะเปิดนะครับ พวกนี้มีแก่น ทุกต้นนะครับเพราะว่าอายุมาก นี่ครับลักษณะผิว ก็จะดูขรุขระนะครับ ผิวชั้นนอกนะครับ ผิวชั้นนอก ดูขรุขระ ดูเป็นตุ่ม ให้ความสวยงามนะครับ ใบก็จะมีจุด เป็น เม็ด ออก ขาวๆนะครับ มันเป็นลักษณะ ธรรมชาตินะครับ คือ เป็นช่วงที่มันเป็นก็ เป็นทั้งต้นนะครับ นี่ก็ มีแก่น นะครับอยู่ด้านใน นี่ครับแก่นสาธร ไม้มันยุมากๆนะครับเปลือกก็เลยเป็นลักษณะแตกชั้นนอกนะครับ กับสภาพที่มันอยู่ด้วยนะครับ โอ้ชิงชันตัวนั้น ผลนี่โน้มลงมาข้างล่างนะครับ ถือว่าดกเลย แต่ว่า ยังไม่แก่มากเท่าไหร่นะครับ ก็บางต้นนะครับ ก็ออกผล ตลอดนะครับชุด ที่แล้วหมดชุดใหม่ก็ขึ้นมานะครับแต่บางต้นก็ ไม่ออกบางต้นก็ออก เป็นสัดเป็นส่วนเป็นระยะนะครับบางต้นก็ต่อเนื่องกันนะครับเช่นนี้ ฝักเดิมยังร่วงไม่หมดนะครับแต่ว่าคือไม่มีเมล็ดนะครับ ฝักเก่ายังเหลือ ผลใหม่ก็ออกนะครับนี่ยังไม่แก่นะครับยังอ่อนอยู่ <coughs> ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ สาธร ลายทุกที่นะครับ สัญลักษณ์นะครับ เรียกว่าไม้ที่มันแก่นะครับ ไม่ได้ดูที่ลำต้นนะครับว่ามันเล็ก ดูสภาพภายนอกนะครับลักษณะ ก็จะสร้างแก่นขึ้นมา ลายเด่นชัดเฉพาะตัวนะครับ